พรบ
การแก้พรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเรื่อง รัฐประหารนะคะมันวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่ามันอาจจะ ป้องกันไม่ได้จริง
อ๋อมันป้องกันไม่ได้จริง มันก็อาจจะไม่มีอะไร100%แต่ว่าเราได้สกัดยับยั้งลดโอกาสของการที่จะเกิด ลงมันก็ดี
ตรงนึงที่บอกว่าจะให้อำนาจนายกในการสั่งพักราชการเอาไว้ก่อนตรงนี้แล้วเราจะใช้เงื่อนไขอะไรอะคะว่า เขามีแนวคิดอย่างนี้แล้วนะดูเหมือนมันสุ่มเสี่ยง
ที่จริง นายกรัฐมนตรีเขาก็สามารถสั่งการ ได้พระการได้เพราะนั้น ความเคลื่อนไหวในทางที่จะไม่เป็นคุณ มัน ก็ถ้าพบ มันก็สามารถพบได้ว่าใครจะทำอะไรยังไง
ของแบบนี้
ถ้าพบว่าเชื่อได้ว่าจะทำแบบนั้น
มัน
มีหลักฐานนะคะของแบบนี้มันจะมีหลักฐานไหมคะ
มัน
มันก็มีเหตุความเคลื่อนไหวมันก็เป็นหลักฐานอยู่แล้ว
อืม
ความเคลื่อนไหวมันก็เป็นหลักฐาน
อืม
ความแต่มันเรื่องใหญ่การที่เราไปสั่งพักเขาคือมันต้อง
แต่
มีหลักฐานอะไรอย่างนี้ที่ชี้ชัดว่าจะทำแน่อะไรอย่างเงี้ยการที่เราไป เยอะที่เราเชื่อว่าเขาจะทำแล้วมันจะไม่ย้อนกลับมาหาที่ตัวนายกหรอก
แต่เรื่องนี้เป็นอย่างนี้ เรื่องนี้เนี่ยเป็นการเสนอ ผลการของคณะทำงาน เรื่องนี้คงจะยังจะต้องเดินทางต่อไปอีกเช่นรับฟังความเห็นแล้วก็จะต้องร่างเป็นร่าง แล้วก็เสนอครม.จากครม.แล้วเสนอสภา สภาไปรับฟังความเห็นอีกเพราะฉะนั้นในความเป็นห่วงหรือความห่วงใยหรือจุดโหว่จุดอ่อนของกฎหมายหรือข้อปฏิบัติที่อาจจะคิดว่าเป็นได้ไม่ได้เนี่ย จะได้ถกแถลงกันแบบ ละเอียดที่สุดผมเชื่อว่า ความห่วงใยใดๆก็แล้วแต่ความคิดว่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่าจะจบที่สภา
เห็นว่าร่างนี้จะเป็นร่างของกลาโหมเนี่ยคือจะเป็นร่างที่ซอฟต์สุดถ้าเทียบกับของก้าวไกลกับเพื่อไทยไหม
ถ้า
ท่านได้เห็นหรือยัง
ณวันนี้ก็ดูจะเป็นอย่างนั้น วันนี้มันต้องเขาเสนอกันมาแล้วนะ
อืม ค่ะ
อย่างน้อยที่สุด2ร่างเข้าสู่สภาแล้ว รอร่างของกระทรวงกลาโหมไปประกบ
อืม
แล้วก็ได้ทราบว่าน่าจะมีร่างประชาชนอีกด้วย 2-3 ร่าง
อืม
แต่ละร่างก็เขียนค่อนข้างหนัก นะจะว่าไปแล้วก็อาจจะใช่กลาโหมอาจจะ ดูซอฟต์ แต่ว่า
แต่ส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยเขาจะมุ่งเป้าไปที่เรื่องบอร์ดใช่ไหมบอร์ดการปรับย้ายแต่อันนี้รอบนี้ของท่านไม่ได้แตะต้องบอร์ดเลยบอร์ดการปรับย้ายอะค่ะ
72
ท่านกลับไปโฟกัสที่การสกัดรัฐประหาร
เอาไปไว้คุยกันในสภา ในตรงนี้เนี่ยอยากฟังความเห็นในสภาก็ไปดูในสภา
อืม มันเป็นกฎหมายเพื่อป้องปรามเนี่ยคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วมันหยุดไม่ได้จริงหรอกแต่ว่าเหมือนป้องปรามแสดงเจตนาในกฎหมาย
ป้องปราม ก็ไม่แน่มันก็อาจจะได้
อืม
ถ้าเราสกัดดับที่เหตุก่อน
อืม
ตัดไฟแต่ต้นลม
แต่เรามีกฎหมายปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะที่จะเอาผิดอะไรพวกนี้แต่ถ้าเรารู้ว่า มันจะมีการทำทำไมเราไม่ใช้กฎหมายปกติ
มันอาจจะไม่
มันก็แรงกว่าด้วย
ได้คนพิมพ์ค่ะ
ทันต่อสถานการณ์
ได้คนพิมพ์
ไม่ แข็งแรงพอ กฎหมายปกติ อันนี้จะแข็งแรงกว่า
มันจะแข็งแรงยังไงมันก็ต้องใช้หลักฐานในการที่จะสั่งพักไอ้ ราชการของเขาจะสั่งพักงานใครสักคนมันก็ต้องมีหลักฐานว่าเออเขา
จริงๆ
จะทำอ่ะ
จริงๆนายกใช้พรบริหารราชการแผ่นดินก็ได้ไหมคะ
ได้แต่คิดว่ามัน ในเชิงของการป้องปรามแล้วนี่
อืม
มันไม่ชัดเจนเหมือนตรงนี้
อืม
นายกได้มีคอมเมนต์เรื่องนี้นะคะหลังจากที่เราได้มีนำเสนอร่างออก
ยัง
อืม
มันเหมือนเป็นการ
ท่านก็คงรอไปถึงขั้นตอนไปถึงท่าน มันต้องไปผ่านกรม.
ตอนนี้มีประมาณ4ร่างใช่ไหมท่านก็คือมีของเพื่อไทยก้าวไกลกลาโหมแล้วก็พรรคประชาชน
ประมาณนั้นแหละ ฟังว่ามันจะมีภาคประชาชนมาด้วย
ก็จะมัดรวมแล้วก็เอาไปพิจารณาชั้นของสภา
ก็ไม่แน่ว่าจะมัดรวมหรือไม่มัดรวมอาจจะแยกพิจารณาก็ได้
แยก
หรืออาจจะมัดรวมแล้วก็เอาใครเป็นร่างหลักก็ได้
อืม
โอเคครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
คนพิมพ์
ก็คือพิมพ์ร่างคนเดียว
คนพิมพ์
ดีด้วย ก็พิมพ์ร่าง